สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ บีจีปิดดีลชนาธิปสรงกระสินธ์จากคาวาซากิฟรอนตาเร่ราคา70ล้านบาท Official เรียกได้ว่าปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ Official นะครับในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา บีจีปทุมปิดดีลแล้วนะครับโดยมีรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่าสโมสรบีจีปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยจากคาวาซากิฟรอนตาเร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่ไม่ต้องการปล่อยชนาธิปให้กับทีมอื่นในเจลีกแม้หลายทีมในเจลีกสนใจคว้าตัวชนาธิปนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวรวมถึงค่าตัวต้องรอฟังจากสโมสรในงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปแต่ล่าสุดนะครับมีรายงานมาว่าน่าจะอยู่ที่70ล้านบาทส่วนค่าเหนื่อยนะครับหลักล้านแน่นอนต่อเดือนนะครับเดี๋ยวให้ข้อมูลกันในช่วงเย็นนี้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ชนาธิปบินมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับหลังจากไม่มีชื่อในการลงเล่นในศึกเจลีกของญี่ปุ่นในนัดเจอกับซาเฟเช่ฮิโรชิมานัดที่ผ่านมานะครับและล่าสุดนะครับที่ซังนะครับก็ได้โพสต์อวยพรให้ชนาธิปโชคดีนะครับก็ อนาคตใหม่นะครับที่เมืองไทยนะฮะกลับบ้านเราดีกว่าโดยชนาธิปนะครับเล่นกับคาวาซากิฟรอนตาเร่โดยพยายามแล้วนะครับที่จะต่อสู้แต่โทรุโอนุอิไม่ให้โอกาสลงเล่นเท่าไหร่นักนะครับกลับบ้านเราดีกว่า ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับหลังรู้ข่าวชนาธิปนรกทีมชาติไทยเตรียมแยกทางกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ คอมเมนต์ที่1คุณเป็นอย่างไรคุณอยากใส่สีแดงของอุระวะเรดไดมอนด์ไหมมาที่นี่สิ คอมเมนต์ต่อมาถ้าเป็นไปได้ฉันอยากเห็นเขาเล่นในลีกญี่ปุ่นแต่ใจฉันก็เจ็บปวดเมื่อคิดถึงชนาที่ไม่ได้ใช่ตัวหลักในการแข่งขันของคาวาซากิฟรอนตาเร่ดังนั้นจึงอยากให้เขาย้ายไปที่ที่เขาสามารถมีบทบาทได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในประเทศและต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อไปคุณมาอยู่ที่ซึมิจิเอสพัทไหมชนะ คอมเมนต์ต่อมากลับบ้านนี่คือบ้านเกิดของชนะแฟนซัปโปโร คอมเมนต์ต่อไป ชนาธิปกำลังอำลาทีมหรือไม่ในเกมฮิโรชิมาไม่มีชื่อเขา คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปย้ายมาไทยกระทันหันหรือไม่มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเขาฉันสงสัยว่าตอนนี้เรื่องราวกำลังดำเนินไปในทิศทางนั้นจริงหรือ คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปทำไมถึงกลับไทย คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคาวาซากิฟรอนตาเร่อาจย้ายไปไทยดิวิชั่น1 บีจีปทุมด้วยค่าตัว280ล้านเยนตามการรายงานในท้องถิ่นมีการบรรลุข้อตกลงระหว่างสโมสร คอมเมนต์ต่อไปดูว่าชนาธิปจะย้ายออกจากคาวาซากิฟรอนตาเร่ถ้าเป็นเช่นนั้นการยืมตัวไปยังอุระเรดไดมอนด์ล่ะเพียงแต่ว่าฉันไม่ได้ติดตามฟุตบอลของคุณโอนิกิดังนั้นถ้าเป็นอุระเรดไดมอนด์ก็อาจจะกลับมาได้แฟนบอลอุระเรด คอมเมนต์ต่อไป เมื่อพูดถึงการสร้างโอกาสทางเทคนิคที่สามารถทำแต้มได้จากที่อื่นชนาธิปยอดเยี่ยมเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันรักชนาแต่ฉันรู้สึกว่าซัปโปโรเหมาะกับคุณมากกว่าคาวาซากิ คอมเมนต์ต่อไปนี่แหละแปลว่าทีมเปลืองเงินถึงขั้นโอนเงิน500ล้านได้ชนะแต่ไม่ใช้งาน คอมเมนต์ต่อไปฉันต้องการเห็นมันในอับรักนิกตะชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปคุณยังต้องการที่จะอยู่ในญี่ปุ่นไหมและกลับไปที่ซัปโปโรหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาถ้าเห็นแก่ชนาไม่มีทางเลือกต้องโอนย้าย คอมเมนต์ต่อไปครั้งหนึ่งการย้ายทีมของชนาธิปซึ่งถูกฝ่ายฟรอนตาเล่ปฏิเสธแม้จะมีการท่าเรือ FC แห่งไทยลีกให้ความสนใจก็ตามแต่ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ที่การที่จะย้ายไปร่วมทีมอย่าง BG ปทุม จะถูกตัดสิน คอมเมนต์ต่อมาฉันอยู่ที่สนามบินชนาธิปคุณจะไปไหน คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปทำไมคุณถึงอยู่สนามบินล่ะถ้าคิดอย่างนั้นเป็นเพราะมีการแข่งขันหรือเปล่า นึกว่าจะโอนแล้วจริงๆฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาอาจไม่กลับมาในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อไปผมรู้สึกสงสัยว่าถ้ามิโยชิคุงกลับมาสื่อไทยพูดถึงเรื่องการโอนย้ายแต่ไม่รู้จริงก็ช่วยไม่ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายชนาธิปกำลังจะย้ายทีมจริงๆหรอ ก็บทสรุปนะครับย้ายแล้วนะครับหลังจากที่ BG ปทุมปิดดิวกันนะฮะ3ข้อโทรุโอนิกิส่งสัญญาณแยกทางชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทย ดูเหมือนสถานการณ์ของชนาธิปกับข่าวลือการแยกทางกับต้นกัดญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเร่จะเริ่มเป็นจริง วันนี้นะครับเรามาดู สัญญาณ3ข้อที่ส่งสัญญาณมาจากโทรุโอนิกินะครับว่าน่าจะขายชนาธิป สัญญาณแรกนะครับก็คือชนาธิปหายเจ็บมีชื่อเจลีกไม่ได้ลง ส่วนบอลถ้วยก็ไม่มีชื่อเลยสิ่งที่บ่งบอกว่าโทรุโอนิกิไม่ต้องการใช้งานชนาธิปสัญญาณแรกในเกมที่ออกไปเยือนโยโกฮาม่า FC เกมดังกล่าวชนาธิปมีชื่อเป็นตัวสำรองโอนิกิเลือกที่จะส่งนักเตะทุกคนลงสนามยกเว้นชนาธิปกับผู้รักษาประตูจากนั้นแมตช์ต่อมาฟรอนตาเล่บุกไปพ่ายอุระเรดไดมอนด์ 1-2 เกมดังกล่าวก็ไม่มีชื่อชนาธิปสงกระสินทั้งในรายชื่อตัวจริงและตัวสำรองทั้งที่ในรายการฟุตบอลถ้วยลูวันครับ ปกติชนาธิปจะต้องยืนเป็นตัวจริงตัวหลักสำคัญของทีม สัญญาณที่2นะครับโทรุอุนิกิชมชนาธิปผ่านสื่อญี่ปุ่นหลังจบเกมพบกับโทชิกิซิตี้ในเกมแรกฟุตบอลถ้วยแอมพอร์ครับชนาธิปกลับมามีชื่อตัวจริงครั้งแรกในรอบ9เกมได้รับโอกาสลงสนาม68นาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกแต่หลังจบเกมโทรุอุนิกิได้สัมภาษณ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นชื่นชมชนาธิปว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่เหมือนใครทำในสิ่งที่นักเตะคนอื่นไม่มีซึ่งก็น่าแปลกใจปกติไม่เคยเห็นชมเลยจะใช้งานก็ค่อยจะได้ใช้ สัญญาณที่3นะครับเกมกับซาเฟเช่ฮิโรชิมาถอดชื่อชนาธิปออกจากทีมเกมเจลีกเมื่อวานนี้ครับยิ่งมีการตอกย้ำในการส่งสัญญาณถึงการแยกทางของชนาธิปกับฟอนตาเล่ทั้งที่สามารถใช้งานชนาธิปได้ ก่อนที่จะออกเดินทางหลังแข่งเสร็จก็สามารถทำได้แต่โทรุโอนิกิเลือกไม่ใส่ชื่อชนาธิปสรงกระสินในเกมนี้เลยและแบบนี้มันจะหมายความว่าอย่างไร ไทยสะเทือนญี่ปุ่นบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์หนึ่งแข้งทีมชาติไทยลุยเจลีกญี่ปุ่น เจลีกเลข2กรกฎาคมมีเซอร์ไพรส์ สายข่าววงในรายงานนะครับจะมีนักเตะดีกรีทีมชาติไทยจากบุรีรัมย์ไปลุยเจลีกช่วงตลาดนักเตะรอบ2ของศึกเจลีกในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะตอนนี้ก็ให้ลุ้นกันนะครับแฟนๆคิดว่าเป็นใครแต่ท่านประธานนะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างคุณเนวินชิดชอบคอนเฟิร์มว่ามีแน่นอนให้ลุ้นนะครับโอ้โหแฟนๆคิดว่าใครล่ะครับ และที่สำคัญเจลีกเลกที่2ไม่ใช่จะมีแค่นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับแต่จะมีแข้งทีมชาติไทยถึง2คนไปลุยเจลีกญี่ปุ่นแทนชนาธิปสรงกระสินธ์ที่กำลังจะมาไทยลีกนะครับโอ้โหมันแน่นอนนะครับเจลีกกระหึ่มอีกแล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่12มิถุนายน